สวัสดีครับผมสวัสดีสวีดัตกันนะครับกันในเดือน สุดท้ายของปีนี้นะครับ ก็ อันดับแรกก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องเราเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้ว ใครมีแผนไปเที่ยวปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมฮะ ก็ เดือนนี้วันหยุดเยอะด้วยเนาะ น่าจะได้เที่ยวกัน นะวันเที่ยวเยอะเลยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จันทร์นี้ก็หยุดยาว อาทิตย์ถัดไปก็หยุดยาว แล้วก็เว้นไปอีกไม่กี่วันก็หยุดปีใหม่ก็หยุดยาว ก็ เดือนนี้ วันหยุดเยอะปาร์ตี้เยอะก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่า คึกคะนองจนเกิดอุบัติเหตุหรือขับรถจนเกิดอุบัติเหตุอะไรไปแล้วก็ รักษาตัวป้องกันอันตรายจากโรคโควิดกันด้วยนะครับผม อีกเรื่องนึงกลับมาเรื่องฟุตบอลโลกเป็นยังไงกันบ้างใครเชียร์ทีมไหนกันบ้างเนี่ยตอนนี้เริ่ม กลุ่มแรก ไม่ใช่รอบแรกนี้ก็จะเริ่มเห็น แล้วนะว่าทีมไหนเข้ารอบทีมไหนตกรอบกัน ก็จะเริ่มชัดขึ้นนะฮะว่าเหลือทีมไหนบ้างอะไรยังไง นี่ก็ลุ้นตามเชียร์กันไปนะครับ กลับมาเกมเรานะฮะตอนนี้ เราก็ หน้าในพูของเราก็จะมี2 support นะฮะแล้วก็บีทหยิบมาติดไว้เผื่อ เหตุฉุกเฉินนะครับ ว่าเราอาจจะต้องใช้บีทนะฮะ แล้วก็ตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับเซริก้าใครเล่นเป็นบ้างฮะสำหรับผมนี่โอ้ลองเล่นดูแล้วงงชิบเป๋งเลย ยังเล่นไม่ถูกเลย <laughs> ไม่รู้จะเล่นยังไงเหมือนกัน เหมือนตัวมัน หรือว่าผมอาจจะเล่นยังไม่เป็นเองก็ได้นะฮะ เดี๋ยวจะพยายามเล่นแล้วมา ทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็มาเล่นของเดิมๆโอสคูกันก่อนฮะ ก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรตอนนี้สำหรับตอนนี้เราก็ เล่นเป็นบีสไฮยาเตะ2ดาวสูตรสำเร็จ กันไปก่อนเหมือนเดิม ก็ตั้งมาด้วยบีสนะฮะแต่ทีนี้ก็ ไอตัวพวกนี้ก็มาจังไอตัว support พวกนี้ ตอนนี้ก็ เนี่ยฮะใส่2ดาวลงไปช่วยกันทำ damage กันไปก่อนนะฮะ โอ้ฝั่งนี้เขามีตัดเลือดกับมีทอยเว้ย แล้วก็ ไอ้นี่2ดาวโอ้อันนี้เราเรียบร้อยเลย เนาะเขาเป็นนอร์แมนนะนอร์แมน support แล้วเนี่ย โอ้แล้วฟอร์เรน2ดาวด้วย โอ้นี่ก็ตายเกิดจังเลยวะ <laughs> ตายเกิดเยอะแท้ อะไรมา ใครลองเล่นเซริก้าแล้วยังไงก็ฝากบอกฝากสอนด้วยนะฮะ ยังเล่นไม่เป็นฮะยอมรับตรงๆเลย หรือเขาเรียกว่ายังไม่เข้าหรือว่ายังไม่เข้าใจ วิธีการออก skill ของมันก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้อ่านเงื่อนไขการออก ulti ของมันเลยว่ามันต้องยังไงแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันแปลกๆก็เลยยังไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะฮะ โอเคเรากลับมาที่เกมของเราตอนนี้ก่อนนะครับตอนเกมของเราตอนนี้ก็ จะเป็น นี่เราก็จะเปลี่ยนลงไว้นะฮะเมื่อกี้เราก็ขายตัวบีดทิ้งไปนะครับ ก็เอาลงมาเป็น support ก่อนนะฮะเอา support มาแบกไว้ก่อน เริ่มเจ็บเยอะไปแล้วฮะ ก็ดูเสียงงูเงียงูเงียหน่อยนะฮะ อันนี้เราก็มาอัดกันตอนเช้า มา ทำคลิปกันตอนเช้าเลยนะฮะ เช้าตรู่เลยแหละ เช้ามากๆอ่ะ ก็อาจจะมีงูเงียงูเงียกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พอเล่นไม่เอา โอเค กระจายกระจาย ความเจ็บออกไปก่อน ตอนนี้ก็จะเป็นเดมิก็อตด้วยนะฮะ แต่คือตอนนี้เดมิก็อตของเรามีมานาแค่ ทอยชิ้นเดียวโหเฮียแม่งแทงกู โอ้โห ไอ้บ้านนี้นี่ โอเค ไอ้บ้านนี้มันเจอฟอร์เรน2ดาวกันไวเหลือเกินเว้ยเฮ้ย ต่อไปนะครับ หรือว่าจะหยิบแลนด์มาอีกตัวดีวะ ได้เผื่อออกเป็น3นอร์แมน เอาโอเคสร้อย ใส่สร้อยให้ เอ้ย เฮ้ย เทล โอเค ก็จะมีตอนนี้ก็เพิ่ม2เป็น2ดวงตาเพิ่มเข้ามานะฮะ สลับเอา อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ รอเลี้ยวออกไปก่อน โอ้ย ลืมเช้า เอาไป เกิดมาหวด โห แม่งไม่ทันได้หวด อยากได้สมุดเขียวมากอะตอนเนี้ย โอบก็โอเคนะเอาโอบก็โอบโอเคโอเค นี่ก็เหมือนก็มีของชิ้นใหญ่ให้ตัว5 บาทแล้วเลยนะ เริ่มเหมือนจะมีของชิ้นใหญ่ให้ตัว5 บาทแล้วเนี่ย เอาเทลไปยิงก่อน เอาเทลมาช่วยยิงก่อน เปิดปุ๊บใส่ปั๊บ เปิดปั๊บใส่ปุ๊บ สวยงาม โป๊ะ โบ๊ะ เอ้ยสวยงามสวยงาม ฟอร์เรน พอแล้ว เฮียมึงจะเดินแทง กูหมดเลยไม่ได้ เอาลงไปฮิวจริงๆอยากจะเอาลอเรียวลงไปนะเป็นเดมิก็อตแล้วเอาไว้บูทมานาด้วย หรือว่าเติมแบทเทิลแม็กดีวะหรือจะเอาฮิวดี อีกก็4ซับนะ อ่ะไม่เป็นไร โอ้โห เอาละแทงโอ้โหเนี่ยแทงคู่กูอีกแล้ว ไอ้เจ็ดเค โอ้โหฟอร์เรนแม่งเอาจัด เย็ดเคตัวเดียวแทงกูทั้งสนาม โอ้โหตายแล้ว อะไรมันจะขนาดนั้น เย็ดเคเลย โอ้ตายเลยกู ร้องเลยเมื่อกี้ อ่ะมารอบนี้ ดูจัดตัว โอ้โห โดนเจอ ไอ้ห่าฟอร์เรนอีกแล้ว โอ้ย อันนี้ โอ้ย โอ้ย ไส้ไหล ถึงจะแทงเหี้ยอะไรขนาดนั้น ตายแล้วกู เจอฟอร์เรนงี้เข้าไป เฮียแพ้ไม่ได้แล้ว แพ้ไม่ได้แล้วครับโอ้โหตายแล้วตาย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 ฟอร์เรนแม่งบ้าเจอฟอร์เรนไป3ตานี่แม่งบ้าไปแล้ว โอ้แม่งโคตรเดือดเลยฟอร์เรน แทงกันหน้าไหม้เลย โอเคได้เป่ามา โอ้ย ตัวเราก็กากกระลัวกะลาชิบหาย นี่เราก็ไม่ได้หยิบอย่างอื่นมาเพิ่มเลยนะฮะไม่ได้หยิบพวก บีทหรืออะไรมาเพิ่มเลย นี่แบบโอ้โหเหมือนวัดดวงล้วนๆเพียวๆเลยอะ เฮ้ยเสร็จไหมเนี่ยกู รอดเปล่ารอดเปล่า ไอ้นี่ยังแบกเว้ย นาคอส เอาหน่อยนาคอสเอ้ย โหนาคอสแม่งยังเอาอ่ะ เออ ดีได้นาคอสแบก อะไรเนี่ย เอาอะไรดีอ่ะ โอเค เอามาแล้ว <coughs> มาแล้วมึง ทีนี้ละมึงเอ้ย ไอ้เหี้ยตัดเลือดก็ไม่มีทุเรศชิบหาย element เด้อฝั่งนี้ เอามาดิ element element มา ช้าง ช้างเยอะเหรอ เป่าหน้าแม่งดิมาดิ โอ้โหเอาละมึง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบไปแล้ว เอาละมึงเอ้ย มา เหี้ย2ดาวตัวไหนดีวะ2ดาวเทน ใส่เข้าไป มามึง หรือว่าจริงๆเราควร2ดาวให้ โมขาดวะ ไว้เราหน้าเอามงกุฎใส่ให้เทนนะ เพราะยังไงนี่ดาวเดียวแม่งก็ยังไม่แรงหรอก เอาอีกแล้วไอ้ฟอร์เรนกูเอากูอีกแล้วฟอร์เรน ฟอร์เรนเอากูอีกแล้วเหรอ ก็มาดิมาดิฟอร์เรน มา เอากูอีกแล้วเอากูอีกแล้วเหรอฟอร์เรน มาโหแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยหนีตายชิบหายเลยเลือดแค่นี้กู นี่มันต้องเอามงกุฎใส่ให้เทนอย่างนี้ สับบับเดียวโบ๊ะเลย โบ๊ะหายโอ้โห ดอกเดียว เย็ดเค เฮียโคตรโหดเลยเทนดอกเดียว เฮียเหมือนภาพตัดอะไอ้สัตว์ เย็ดเค ไอ้เฮียสับทิ้งละลาย โหดสัตว์ เอามาโวขาดมาอีกมา ชอบจริงๆ ก็เดี๋ยวเหลือ ทำ2ดาวให้โวขาด แล้วก็จะไร้เทียมทาน <laughs> โมชิบหาย เลือดอยู่16นี่โมชิบหายตอนนี้แพ้ไม่ได้แล้วนะ แพ้นี่คือแม่งถึงแตกเลยอะ ไอ้เหี้ยเล่นยื้อชีวิต ปูดเข้าไปปาดเข้าไปอีกหนึ่งที นี่แน่อันติซ้ายอันติขวาแถวใหญ่เข้าไป ตรงนี้จะได้อะไร 2 ชิ้นเหรอ เฮ้ย เอาละเอาละเอาละอันนี้มาดีละ โอเค อันนี้ยอมถอดออกมาก่อนนะฮะยอมถอดตัวออกมาก่อน โอ้โหยืนพิกัดนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยสับไม่ดี เอาใหม่แก้ตัวเอาใหม่ มา มึงมาฮะ เอ้ยโอ้โหตัดเลือดมา เดือดเดือด แต่อยากได้มานา อยากได้มานาอีกสักอันหนึ่งนะ ไม่งั้นเพต้าไม่ได้เป่าอ่ะ บ้านอื่นเป็นอะไรบ้างก็ไม่ได้ดูเลยเนาะ อันนี้ก็ เป็น เอ้ยเอาเจอเดมิกอตนี่นะเดมิกอตเลดีเนียเลลีน่าเลดีเนียเฮียเลลีน่า ไอสัตว์ลิ้นพันกันไปหมดละ เอาดิเอาดิ ท่าทางจะไม่มีของนะเราเนี่ยบ้านเนี่ย อันติไม่ออกเลย โอ้โหเลือด16นี่สู้ชิบหายเลยเว้ย มาโอเค ฟูลทีม มึงรอเวลาม้าพิโรธนะมึง รอเวลาม้าพิโรธ โอ้โหจากบวยขึ้นมาอยู่ที่4แล้ว เฮียน้ำตาจะไหล รอเวลาม้าพิโรธไป อ้าวเฮีย เจอสลับ โอ้โหดีสับ เจอสับหน้าไหม้ไปก่อน บับให้ อีกหนึ่งทีนั่นไงอีกหนึ่งที มา ตบให้ล่วง ดีเลกมา เฮ้ยพี่ม้าเรายังไม่2ดาวเลยเว้ยเฮ้ย เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าบ้านเดมิก็อตแต่ยังไม่รู้ว่าเขาเล่นเดมิก็อตเปลี่ยนเป็นอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยว โอเค บาบเข้าไปนี่แน่ละลาย ดอกเดียวเสียวทั้งหมู่บ้าน มาดิกินโต๊ะแม่งเลยมา กินโต๊ะแม่งเข้าไปกินโต๊ะแม่งเข้าไป เด้งเป็นจิงโจ้เลยมึง มาฮะ หวดล่วงครับชั่วโมงนี้ โอ้โหบทจะมามึงก็มา มาอะไรอย่างนี้มาถูกที่ถูกเวลา บ้านนี้เดมิโอ้โห ไอ้เหี้ย บ้านนี้เป็นเดมิก็อตเบอร์เซอร์กันเวทดวงตาเว้ย ไอ้เหี้ย Demon Hunter demigod เลยวะ Demon Hunter ดวงตาวะ ไอ้เหี้ยเราจะเป่าเขาเข้าไหมเนี่ยไอ้แม่งแข็งว่ะ ไอ้เหี้ยบ้านนี้แม่งแข็งจริง จะเข้าว่าไม่รู้นะ ไอ้เหี้ยแม่งเต็มระบบด้วย ต้องดู Demigod เขานะ Demigod เขาได้ออก ulti แค่ไหนวะนะ มาเพตาเพตาเพตา เดี๋ยวอะไรวะ เอามายื้อเพต้าก่อน ให้ตายช้าๆหน่อยไอ้เหี้ยเผื่อโดนคาตาคิซึมลงกับกลางกบาล เอา โอ้โหดู ไอ้เหี้ยเอ้ยเต็มพิกัดเลยสัตว์ Demigod Demigod Demon Hunter เอากูแล้วเอากูแล้ว เย็ดเคเอากูแล้วไง ไอ้เหี้ยเอ้ยเอากูแล้วเอากูแล้ว หนึ่งปูดเข้าไป เอาดิเอา มาฮะ มาฮะ โอเค อีกทีนะมาอีกที นี่แหละ ที่สุดของแจ้แล้วมึง ใส่ก่อนได้เปรียบ โอ้โหเหี้ยเอ้ย Demigod Demigod Demon Hunter Berserk ไอ้ดวงตาวะ เหี้ยแม่งรวม combo แม่งไม่ถูกเลยสัตว์เยอะไปหมด เอาไงดีวะ อันนี้แหละเชื่อมั่น บับหายหายเข้าไป เจ็ดโด เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วเมาเย็ดเค ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ตายตายแล้วมึงตายแล้วมึง จบไหม ตายแล้วมึง เอามาชิงดำมา หยิบแม่งให้หมดไอ้เหี้ยไม่ต้องให้แม่งไปปั้นดาวโอ้ แม่งตังไม่พอจะหยิบ ไอ้นี่ใหม่ตวงด้วย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งลำดับคอมโบแม่งไม่ถูกเลยสัตว์เยอะไปหมดเลย Demigod Demigod Berserk ดวงตา Demon Hunter เจอเหี้ยอะไรบ้าง <laughs> เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลย เอามา นี่แน่เอามาเอาเพื่อมาเป่าอีนี่โดยเฉพาะ กูมาเป่ามึงโดยเฉพาะเลย นี่แน่เรียบร้อยเรียบร้อย กูเอามาเพื่อเป่ามึงโดยเฉพาะเพต้าเกมเนี่ย เรียบร้อยไปนะครับเรียบร้อยไปนะครับ แตกไปนะฮะ พลิกชีวิตครับวัวขาด มาเกมเดียวชีวิตเปลี่ยนเลย ก็โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณ ทีนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราเพื่อมาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ